สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Beauty News เหมือนเดิมนะ ตอนนี้มีอะไรออกใหม่บ้างอ่ะงั้นมาฟังกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมี Tatcha นะออกมาเป็นตัว The Silk Powder นะ ที่เป็นลายเดียวกับตัว Primer ที่เป็นตลับตลับที่เขาฮิตกันมากๆอ่ะ แล้วพอตอนหลังก็ออกมาเป็นแบบขวดนะคะ แล้วก็เขาออกมาเป็นลายเดียวกันนะ เพิ่มเติมมาเป็น The Silk Powder ที่เป็น Protective Setting Powder นะคะ ราคา 48 เหรียญนะ ซึ่งแป้งนะคะจะมี Silk Extract นะคะ ที่ช่วยเรื่องBalance Moisture นะคะ เพื่อให้ผิวที่เรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสนะ แถมยังมี Anti Pollution นะคะ แล้วก็มี Anti Blue Light ด้วยนะ วางขายวันที่ 6 มีนานะคะ ออนไลน์ที่ Tatcha นะคะ แล้วก็ที่ Sephora นะมาต่อที่ Dior นะคะ Dior Backstage นะ ออกเพิ่มเฉดสีเป็น Dior Backstage Face and Body Powder No Powder นะคะ คือมีทั้งหมด 10 เฉดสีนะคะ ราคา 40 เหรียญนะ เขาเคลมว่ามันเป็นแป้ง translucent นะคะ ที่จะช่วยเบลอให้ลุค matte แต่กระจ่างใสนะคะ แล้วก็long wear ด้วยนะ ซึ่งแป้งตัวนี้นะคะเขาผสมMother of Pearl นะคะ Micro Particle เข้าไปนะคะ สามารถใช้เป็นแป้ง Finish Touch นะคะ เป็น highlighter หรือว่าเป็น bronzer ก็ได้นะคะ ได้ทั้ง 3 อย่างเลยนะ ก็คือเลือกเฉดสีเอานั่นแหละ วางขายวันที่ 1 มีนานะคะ แล้วก็มาต่อที่ Marc Jacobs Beauty นะ Marc Jacobs Beauty ออกคอลเลกชันใหม่นะคะ ชื่อ The Cafe Collection นะคะ มีแรงบันดาลใจนะคะ มาจาก The Swirl of Cream and Coffee นะ ซึ่งออกเป็น Extra Shot Caffeine Concealer and Foundation นะคะ มีทั้งหมด 30 เฉดสีนะคะ ราคา 39 เหรียญนะ ซึ่งทางแบรนด์เขาเคลมว่ามี Caffeine Infused ด้วยนะคะ ซึ่งจะให้ Creamy Full Coverage นะ แล้วก็ Long Wear แล้วก็ Buildable ซึ่งตัวนี้จริงๆเตยเห็นทาง ยูทูบเบอร์ทางฝั่งอเมริกาเขารีวิวกันไว้แล้วนะ แต่ว่า สำหรับตัวเตยเตยว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะอ่ะอันที่ 2 นะคะที่เขาออกมาเป็น Omega X3 Powder Blush นะคะ แล้วก็ Bronze นะ Highlight Palette นะคะ ราคา 49 เหรียญนะคะ มี 2 เฉดสีก็คือจะเป็นตัว light กับตัว warm นะ ที่เขาแบ่งเป็นเนี่ยตามในรูปนะคะ เอออันจริงๆ ไอตัวเนี้ยก่อนหน้านี้ที่เขาออกมาเป็นตัว bronzer แทนพลาสติกอะไรเงี้ยเขาก็ดังมากนะ แต่ว่าตัวเนี้ยพอมาเป็น 3 เฉดสีเออ มันก็แบบดูน่ารักน่าใช้นะ แล้วก็ราคา 49 เหรียญเนาะ ตัวสุดท้ายนะคะที่เขาออกมานะคะ คือ Highliner Matte Gel Eye Crayon นะคะ มี 3 สีนะ ก็คือ Blacker Coffee Blacker Emerald แล้วก็ Blacker Currant นะคะ ราคา 26 เหรียญนะคะ เริ่มวางขายวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะ ซึ่งวางขายไปแล้วนะมาต่อที่ Huda Beauty บ้าง Huda Beauty นะคะออก The Bombbrows Micro Shade Brow Pencil นะคะ ซึ่งมีหัวขนาด 0.9 มิลลิเมตรนะ ให้ลุคแบบ micro blade นะคะ ให้คิ้วที่คมสวยชัดเป็น hair stroke แต่ว่า blendable นะคะ pigment ส่วนผสมมาจากวิตามิน E castor oil แล้วก็ coconut oil นะคะ เป็น vegan waterproof transfer proof แล้วก็ 24 hours wear นะคะ มีทั้งหมด 8 สีนะคะ ราคา 17 เหรียญนะ เขาจะมี Warm Blonde นะคะ Neutral Blonde Caramel Blonde Light Brown Medium Brown Rich Brown Black Brown แล้วก็ Soft Black นะคะ ตัวนี้จริงๆก็น่าลองนะ อยากรู้เหมือนกันนะว่า Huda Beauty เขาจะทำ eyebrow ออกมาเป็นในแนวไหนนะ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้คุณ Huda เนี่ยนะเขาก็เป็นคนมาจากทางตะวันออกกลางใช่ป่ะเขาก็จะชอบคิ้วที่แบบคมแบบ microblade แล้วก็มาต่อที่คุณแม่ริริกันบ้าง Fenty Beauty นะคะ เนื่องในโอกาสของวันเกิดของคุณแม่ริรินะ คุณแม่ก็เลยออกมาเป็นสีไฮไลท์นะคะ ชื่อสี Moscow Mule ซึ่งเป็น full size นะ จริงๆเขาเคยออกมาแล้วที่มันเป็นdual pan นะคะ แต่ว่าอันคราวนี้เขาเอาสีเนี้ยมาทำเป็น single pan ในตลับใหญ่นะคะ สีเนี้ยคือจะเป็นสีในโทน Rose Gold Shimmer นะคะ วางขายแล้วนะราคา 36 เหรียญนะคะ ใครสนใจก็ไปลองกันได้ มาต่ออีกนิดนึงที่ Estee Lauder Estee Lauder ก็คือออก capsule collection มานะคะ ชื่อ Rebellious Rose นะคะ ในคอลเลกชันนะคะจะเป็น Limited Edition Blush แล้วก็ Lipstick นะ ซึ่งมี Pure Color Envy Blush นะ in Rebellious Rose นะคะ ราคา 32 เหรียญนะ แล้วก็ Pure Color Envy Sculpting Lipstick นะคะ in Rebellious Rose นะคะ ราคา 32 เหรียญก็คือราคาเท่ากันนะคะ คือดูจากในรูปอะนะ เขาทำแบบหน้า blush ที่มันเป็นลายดอกไม้อะดอกเป็นดอกกุหลาบอะสวยจนไม่กล้าใช้เลยอะทุกคน มาต่อด้วย Olehenriksen ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยเตยได้ลองของเขาเมื่อประมาณปีที่แล้วเนอะที่มันเป็นตัว Banana Bright อะไรตัวลายนั้นนะคะ ซึ่งเตยชอบมากเลยนะ แล้วคราวนี้เขาออกมาเป็นสกินแคร์ตัวใหม่นะคะ ชื่อ The Wrinkle Blur Bakuchiol Eye Gel Cream นะคะ ซึ่งเป็น eye cream นั่นแหละ ตัวนี้เขาจะช่วยเบลอเส้นริ้วรอยเล็กๆนะคะ ขณะเดียวกันก็ช่วยให้ผิว firm ขึ้นนะ เพิ่ม elasticity นะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยคล้ำใต้ตานะ โดยมีส่วนผสมสำคัญจาก Bakuchiol ช่วยให้สีผิวสม่ำเสมอนะคะ ลด skin texture นะคะ ลดริ้วรอยแล้วก็เส้นเล็กๆนะ แล้วก็มี Orchid Stem Cell ช่วยให้ผิว firm ขึ้นนะคะ แล้วก็มีเพปไทด์นะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ราคา 49 เหรียญ แต่ว่าเตยดูในรูปแบบพยายามหาดูว่าขนาดเท่าไหร่ แต่คิดว่าพวก eye cream อะไรเงี้ยมันก็น่าจะขนาดประมาณ 30 ml เนาะ ตัวนี้น่าใช้มากเลยดูในรูปแบบ texture ดู creamy มากอะ เอามาต่ออีกนิดนึงที่คุณแม่แพทแมกราดคุณแม่แพทแมกราดก็ออก Liquid Blush ออกใหม่นะคะไปมี 8 สีนะ ซึ่งจริงๆตัวนี้คือเป็น Soft Matte Liquid Lipstick ของเขานะคะ ราคาแท่งละ 30 นะ แต่ว่าถ้าซื้อยกเซต 8 สีเนี่ยคือราคา 200 เหรียญนะคะ เริ่มวางขายวันที่ 5 มีนานะ ในเว็บไซต์ของคุณแม่แพทแมกราดนะคะ ซึ่งเขาจะมีสี Wild Orchid นะคะ Fresh 3 Nude Cabaret Spellbound Elson 4 นะคะ แล้วก็มี Pink Design แล้วก็สุดท้ายก็คือ Divine Rose ซึ่งสีทั้งหมดที่เขาออกก็คือเป็นสีเดียวชื่อเดียวกับลิปสติกแท่งนั่นแหละ แต่ว่าคือเขาก็เอามาทำเป็นไอตัว liquid ด้วยนะ ตอนนี้เตยทาสี Fresh 3 อยู่นะ คือชอบมากได้ลองลิปสติกเขาแล้วแบบเฮ้ยเนื้อเขาดีมากอะ่ะ อันนี้เดี๋ยวถ้าเข้าไทยแล้วเดี๋ยวก็จะไปสอยมาสักแท่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทดลองให้ทุกคนดูนะ อ่ะ มาต่อสุดท้ายที่ Jaclyn Cosmetics นะคะ ซึ่งคุณแม่แจ็คกลีนเนี่ยเขาก็จะเอา Jaclyn Cosmetics เนี่ยเข้าไปใน Ulta Beauty นะซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า Ulta Beauty ก็คือวางขายทั่วประเทศอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ตอนแรกเตยอ่ะก็งงว่าเขาเอาเข้า Ulta Beauty อ่ะแต่เขาไม่ได้ออก product ใหม่ออกมาใช่ปะหรือว่าก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเขาสต็อกของเก่าไว้แล้วก็เอามาขายที่ Ulta ใช่ปะพอดีเมื่อวานเนี้ยไปเปิดดูอ้าวคุณแม่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่มา 2 อันนะคะ ซึ่งเป็น blush กับ bronzer นะคะอ่ะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะ แต่เขายังไม่ได้บอกราคาอะไรมาเลยนะคะ blush bronzer ที่เขาออกมาประมาณ 8 เฉดมั้งถ้าเตยจำไม่ผิดนะ ก็จะมีแบบอ่อนไปถึงเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีเป็น ซิงเกิลที่เป็นไฮไลท์คือจริงๆอ่ะเป็นไฮไลท์ของเขาที่เขาเคยออกมาเมื่อปีที่แล้วปีนู้นไม่รู้ที่เขาออกมาเป็น4 pan อะแล้วเขาก็เลยเอาไอ้ตัวนั้นอะมาแยกออกเป็นซิงเกิลนะคะอ่ะแล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนไฮไลท์ loose highlighter นะคะ สีใหม่นะคะ อีกหนึ่งสีนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะสำหรับของคุณแม่แจ๊กกะลีนเนี่ยจริงๆอะเตยอยากลองนะ แต่ว่าคือช่วงก่อนหน้านี้ตอนช่วงเดือนกุมภาใช่ปะเขาออกมาเป็นเหมือน mystery box อะคือพอเตยมารู้อะแล้วแบบจะกดเข้าไปดูคือโซเอาไปแล้วอะแล้วก็เหมือนตามดูพวกยูทูบเบอร์ที่เขาเอามารีวิวใช่ปะเขาบอกว่ากดแบบหมดภายใน 2 นาทีอะก็เลยไม่แน่ใจว่าคอนนี้จะทันหรือเปล่านะถ้าทันก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เตยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ